แครอท เห็ดแครอทมีแต่ดอกใหญ่วันนี้ เห็ดแครอทจ้ะ วายตัวทาก ออกไปแบ่งกัน นี่จ้ะ ข้างหน้าอีกดอกหนึ่ง ตรงนี้เห็ดแครอทเยอะมากเลยนะ โอ้นี่ลูกทาก เห็นชัดเจนเลย ลูกทาก ออกไป ดอกนี้สวยจัง ดอกก็สวยดีนะ แต่ตอนเอาไปลวก เอาไปต้มน้ำ กลิ่นแรงมากเลยอ่ะ กลิ่นคาวสุดๆเลย แต่พอเอาไปทำอาหารก็ ผัดเนยหรือเอาไปแกงก็โอเคนะ ดอกนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ ดูสิ อันนี้ของแท้จ้ะ ข้างหน้าอีกดอกหนึ่ง เห็ดแครอทนี่อร่อยสู้เห็ดหนังไก่ไม่ได้นะ เห็ดหนังไก่อร่อยกว่า วันนี้ตั้งใจว่าจะมาเก็บเห็ดดำนะ แต่ยังเดินไปไม่ถึงเลย มาเจอเห็ดแครอทซะก่อน ก็เลยแวะเก็บก่อนเลย หลายคนก็อาจจะยังไม่เคยกินนะเห็ดแครอท มันกินได้นะ แต่ต้องสังเกตดีๆด้วย เพราะคู่แฝดค่อนข้างจะเหมือนกันเหลือเกิน อันนี้มีตัวทากครึ่งหนึ่งพอ แบ่งกันกินกับตัวทาก โอ้ย กำลังมองหาที่ว่าเป็นคู่แฝดเป็นพิษอยู่ แต่ว่ายังไม่เจอเลยอะ ตัวทากเต็มเลย ช่วงนี้ ฝนเพิ่งหยุดตกจ้ะ วันนี้ก็เลย รีบเข้าป่าเลย เพราะว่าดูพยากรณ์อากาศแล้วพรุ่งนี้ฝนก็จะตกอีก หลายดอกเลยอยู่ตรงเนี้ย กินไม่ทันก็เอาไปลวกก่อนจ้ะ ลวกแล้วก็แช่แข็งไว้ แล้วก็เอามาแกงรวมกับเห็ดอื่น ได้อยู่นะ ดูสิ โอ้ย มือก็จะถุงมือนี่เป็นสีส้มหมด สองดอกนี้สวยมากเลย อุ้ยมือส้มเลย ขาวนะ อันนี้ดอกใหญ่มาก ตัวทากกำลังนี่เลย ไม่ทันแล้วหรอกตัวทาก <laughs> เสร็จเรา ไหนๆก็เดินมาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายเห็ดสีดอกขาวๆให้ดู ดูดอกนี้ดิดอกใหญ่ ดูสินี่ก็ดอกใหญ่มาก บอกเลยเห็ดพวกนี้ เห็ดพิษแน่นอนค่ะ ไอ้พวกเห็ดดอกสีขาวๆนี่ ถ้าเราไม่แน่ใจไม่ควรเก็บกินเลย ดอกมันสวยดี ข้างในอีกดอกนึง บรรยากาศในป่าวันนี้มันก็จะครึ้มๆหน่อยค่ะ แต่ดีนะที่ฝนไม่ตก แต่อากาศก็เย็นนะ อุณหภูมิ สิบ สิบเอ็ด องศา เดินมาเจอเห็ดแม่ไก่ดอกใหญ่ เจออีกแล้ว โอ้ เดี๋ยวขอดูหน่อย มีคนคอมเมนต์บอกว่าเห็ดแม่ไก่ดอกแก่แล้วกินไม่ได้ ครั้งที่แล้วก็เอาไปต้มจ้ะ ก็เอาไปรวมกับเห็ดอื่น แครอทเก็บไปสักหน่อย ดอกไหนสวยๆก็เก็บไป เลือกเอา มีเห็ดให้เลือกหลายชนิด มีทั้งเห็ดพิษ เห็ดที่กินได้ ไปศึกษากันก่อนนะ ค่อยๆเก็บกิน นี่จ้ะ เห็ดแครอท โอ้ย ดอกนี้สวยดีจังเป็นเห็ดที่ไม่มีรสชาติอะไรเลย โอ้ย อันนี้เน่าจ้ะ สู้เห็ดหนังไก่ไม่ได้ อันนี้ก็โอ้โห ปล่อยไป อ่อนจ้ะ อันนี้ล่ะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเนาะ เห็ดก็เลย เยอะหน่อย ตัวท่าก็เยอะด้วยนะ อันนี้คือเห็ดหนังไก่ ที่ยังหลงเหลือ แต่ปล่อยไว้นี่แหละ อันนี้เก็บเฉพาะเห็ดแครอทพอเมื่อกี้ไปสำรวจเห็ดดำมาแล้ว เห็ดดำยังไม่มาเลยอ่ะ ดอกยังเล็กอยู่เลย เดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันเนาะ อยากจะบอกว่าตอนนี้ฝนตกจ้ะ แล้วก็ไม่ได้อารมณ์มาด้วย ฝนตกซะงั้น กลับบ้านดีกว่าค่ะ ไปละ